อนุญาตพูดคุยกับคุณชูศักดิ์นะคะ จากมูลนิธิออทิสติกไทยนะคะว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นต้องวันนี้รู้สึกมีความสุขนะต้องบอกว่าออมสินเนี่ยเติมความสุขให้เรา นะครับอีกอันหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมรู้จักออมสินมา50กว่าปีแล้วนะครับตอนเด็กๆเนี่ยแม่จะให้ไปฝากออมสินทุกเดือน นะเราก็ได้กระปุกออมสินนะครับใครจะรู้ว่าสักวันหนึ่งเครือข่ายของผมจะได้มาทำกระปุกออมสินให้กับออมสินจริงๆนะครับแล้วก็ตอนเรียนหนังสือเนี่ยก็นั่งรถผ่านออมสินสาขาราชดำเนิน นะยังจำได้เลยเป็นอาคารใหญ่โตมากนะตอนนั้นชอบมาอ่านหนังสือที่ธรรมศาสตร์ก็จะนั่งรถเมล์แล้วก็มาลงแล้วก็เดินก็เห็นออมสินทุกวันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะครับทีนี้ถามว่ามาทำมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยทำอะไรให้กับสังคม ผมเองเนี่ยเริ่มมาจากฐานที่ตัวเองเป็นผู้ปกครองของเด็กออทิสติก แล้วเราเห็นปัญหาหรือว่า pain point นะครับสมัยที่ลูกๆเรายังเด็กๆเนี่ยเราไม่มีที่เดินนะครับ บริการก็ไม่มีนะครับความรู้ก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้จะเดินต่อยังไงกับลูกที่เป็นเด็กพิเศษก็เลยก่อสร้างมูลนิธิขึ้นมาจากฐานความรู้ก็คือรวมกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยเราก็เชิญฝรั่งมาต่างประเทศมาให้ความรู้มาดูแลวิธีการสุดท้ายในมูลนิธิก็มาจัดในเรื่องของ service นะครับเราทำนำหน้าภาครัฐนะครับเราทำ service ของเราที่มูลนิธิเรามีศูนย์บริการเด็กออทิสติกทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตปัจจุบันก็มีอยู่40จังหวัดทั่วประเทศขยายเป็นเครือข่ายพ่อแม่ Parent as a teacher ครับเรามีความเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นครูสอนลูกได้ดีที่สุด Parent as a professional อันนี้คือ concept ของเราเพราะฉะนั้นเราก็ทำทีนี้พอทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยเราค้นพบว่าเด็กออทิสติกเนี่ยเขามี pain point จริงๆเขามีความสามารถที่แฝงเร้นอยู่ เราทำศิลปะบำบัดให้ลูกทุกวันนะครับแล้วเราก็ผลงานทิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่เคยเก็บมันมาชื่นชมเลยสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นคุณค่าของงานศิลปะเราก็เลยตั้งโครงการชื่อว่า From Art Therapy to Product แล้วก็พัฒนามาเป็น Art Story by Autistic Thai มีเพจนะครับ Art Story by Autistic Thai เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำในเรื่องของ Therapy แล้วก็ Art Therapy แล้วก็ดีใจมากที่มีลูกค้านะครับต้องเรียกว่าลูกค้าออมสินนี่ก็เป็นลูกค้าอันดับต้นๆของเรานะครับสนับสนุนตั้งแต่กระปุกออมสินวันเด็กมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยบูธที่อยู่ข้างหน้าก็จะมีกระเป๋าลาย Art Story ซึ่งดีใจมากที่มีเวลาผู้คนมาถ่ายรูปแล้วบอกว่าลายสวยมันมีความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ภูมิใจนะครับมันเป็นความรู้สึกว่าเนี่ยสังคมให้การ respect คนพิการ ให้การยอมรับในศักยภาพไม่ใช่ให้การสงสารแต่มองในเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำเพราะนั้นมูลที่ก็เลยทำเรื่องนี้ มาอยู่ช่วงหนึ่งสักปี58 59เนี่ยเราเริ่มมีลูกเราที่โตขึ้นจำนวนเรามีสมาชิกเกือบหมื่นครอบครัวเราพบว่าเด็กเหล่านี้อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็รอรับเบี้ยความพิการเดือนละ800นึกออกไหมครับแล้ว800 บาทต่อเดือนแล้วไม่มีงานทำ นั้นเมื่อเช้าทาง UN ก็พูดนะครับทางกรามีนแบงก์ก็พูดเรื่องของ Workplace ใช่ไหมครับ Workforce แรงงานแล้วก็ Inclusion หรือ Inclusive อันนี้โดนใจมากก็คือผมอยากจะตีความคำว่า inclusion หรือ inclusive มันไม่ใช่หมายความว่าต้องไปร่วมทั้งหมดนะขอให้ยอมรับเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนั้นน่ะ เราก็พอใจเคารพในคุณค่าแล้วก็ศักดิ์ศรีของเขาเพราะฉะนั้นมูลนิธิก็ทำเรื่อง awareness ขึ้นมาทุกวันที่ 2 เมษายนของทุกปีเนี่ยเราจะมีวันที่ทำงานร่วมกับ UN ก็คือ World Autism Awareness Day เราทำมา10 กว่าปีก็ได้ผลก็ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองครูนะครับแล้วก็สังคมเนี่ยเข้าใจคุณค่าของเด็กออทิสติกไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้ที่ แปลกประหลาดหรือแตกต่างนะครับเราพยายามเปลี่ยน mindset วิธีการทำงานตรงนี้แล้วเราก็เอาศักยภาพเขาออกมาสู่งานที่เราทำซึ่งอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับภาคธุรกิจนะครับโดยเฉพาะแบงก์ออมสินเนี่ยก็เข้าไปเมื่อกี้ตรงนี้ต้องขอบคุณออมสินนะครับที่วันนี้เชิญมาเพราะว่าพอได้ฟังกามินแบงก์แล้วได้ฟัง UN นะแล้วยิ่งมาฟังพี่เจริญนะครับกับพี่ วัดนะครับ นะฮะที่เราคุยกันเนี่ย จริงๆตอนนี้เราทำอีกเรื่องหนึ่งคือผมเนี่ยกับผู้ปกครองส่วนหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว เราต้องจากโลกนี้ไป แล้วเราจะมีอะไรให้ลูกหลานเราที่เป็นเด็กพิเศษบ้าง เราก็คิดเรื่องอาชีพตอนนี้เรามาเริ่มสำเร็จแล้วเริ่มมีคนมาจ้างงานสร้างงานให้เราแล้วก็ยอมรับในคุณค่าของความเป็นมนุษย์เขาอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เราพัฒนาทางสังคมขึ้นมาเรากำลังคิดว่าไอ้เรื่องของ financial เรื่องของการเงินเนี่ยทำไมเขาไม่มีสิทธิ์จะออมทำไมตอนเด็กผมไปฝากออมสินได้ทุกเดือนแม่ไปฝาก10 บาท15 บาททุกเดือนเอ๊ะเป็นเด็กพิการไปฝากได้ไหมเอ๊ะเรามาทำกลไกของข้อไม้พอมาฟังเรื่องธนาคารชุมชนเนี่ยเมื่อปี62เนี่ยมันมีกฎหมายประเทศไทยที่ดีมากๆอยู่2ฉบับ คือพรบสถาบันการจัดการการเงินภาคประชาชนแล้วก็พรบวิสาหกิจเพื่อสังคมวันนั้นผมเลือกทำเรื่องวิสาหกิจเพื่อสังคมผมพัฒนา Art Story จนเป็น Social Enterprise นะครับอันดับ แรกๆของ คนพิการเลยก็ฟังคุณดุ๊กนี่แหละ นะฮะเขาเล่าเรื่องแม่ฟ้าหลวงให้ฟังก็กลับไปก็ไปนั่งคิดเอ๊ะอะไรเป็น pain point อะไรที่เราจะดึงศักยภาพของลูกเราออกมาแล้วสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มเราก็พัฒนาโปรแกรมมาวันนี้เราทำไปถึง digital art แล้วนะครับ NFT เราก็ทำนะครับ งานที่ออกแบบกราฟิกกราฟิตี้ทั้งหลายเราก็ทำนะครับมีบริษัทหลายแห่งก็ไปจ้างงานสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จ่ายเป็นเงินนะครับแต่จ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์ จ่ายเป็นค่าตอบแทนน้องเขาก็มีรายได้เพราะฉะนั้นไอ้นี้คือรายได้ที่ยั่งยืนถ้ามีงานป้อนเขาก็จะมีงานทำนะครับมีงานทำก็มีอาชีพมีเลี้ยงดูเราก็ให้เขาฝากเงินออมเขาก็ฝากเดือนละ100 200เมื่อเช้าเด็กคนหนึ่งไลน์มาจากนครศรีธรรมราชเขาฝาก500 บาทนะครับ เขาได้เบี้ย800แต่เขาได้รายได้จากการจ้างงานอีก10,000 กว่าบาท เขาทำงานเกษตรนะครับปลูกผักทำนู่นนี่นั่นก็มีคนเนี่ยต้องบอกว่า ในเครือข่ายนี่แหละเข้าไปสนับสนุนซื้อผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นไอ้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์คนพิการ1ชิ้นเนี่ย มันไม่ได้แค่มูลค่า10 บาทตามมูลค่านะแต่มันมากกว่านั้นอีกมันคือ CSV มันทำให้เขามีแรงบันดาลใจที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่ามันทำให้ครอบครัวเนี่ยมีพลังที่จะเดินกลับออกมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่มูลนิธิทำแล้วก็สร้างมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเราไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เหลืออยู่เพราะฉะนั้นธนาคารชุมชนเมื่อเช้าเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็เจอท่านผู้บริหารโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการก็เรียนท่านว่าจะมาขอรับคำแนะนำแล้วเราจะพัฒนาให้เป็นสถาบันการจัดการการเงินภาคประชาชนเพราะผมคิดมาตั้งแต่62แล้วแต่พอทำ SE สำเร็จปีนี้ก็จะมาทำเรื่องนี้แล้วเราก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยกลไกความยั่งยืนจริงๆก็คือให้เขาพึ่งตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพชีวิตนั่นแหละครับคือการมอบชีวิตให้เขาครับ
เราได้ยินคำว่า leave no one behind สมัยก่อนเวลาเรานึกถึงผู้พิการหรือเด็กพิเศษ เราจะมองว่าเขาเป็นภาระของสังคม จะต้องมีเบี้ยคนพิการ 800 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ include เข้ามาใน workforce ได้ ให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง นี่คือหนึ่งอย่างที่เราสามารถสร้างคุณค่าร่วมกันได้